สวัสดีนะคะนักเรียน ทุกคนนะคะ มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้นะคะจะเรียนการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ มาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้นะคะ วัดและเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมกิโลกรัมและขีด แสดงวิธีหาคำตอบโจทย์ปัญหาการบวกการลบเกี่ยวกับน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัมและกรัมกิโลกรัมและขีดนะคะ ดูนะคะ การคาดคะเนน้ำหนักนะคะ การคาดคะเนน้ำหนักนะคะ ในภาพนะคะจะเป็น ภาพทุเรียนนะคะ หนัก ประมาณ สามกิโลกรัมนะคะเราคาดคะเนนะคะ เมื่อเราเอาทุเรียนไปชั่งนะคะ เราจะได้น้ำหนักสองกิโลกรัมนะคะ เราคาดคะเนคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่เราก็เอาทิ้งที่เราคาดคะเนก็คือสามลบกับที่เราชั่งได้ก็คือสองกิโลกรัมก็คือสามลบสองก็ได้เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ต่อไปนะคะเป็นน้อยหน่านะคะน้อยหน่า เราคาดคะเนด้วยสายตานะคะหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะเมื่อเราเอาไปชั่งน้อยหน่าจะได้หนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับห้า หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมนะคะ อ่าเราก็เอาที่สิ่งที่เราคาดคะเนได้คือหนึ่งกิโลกรัมนะคะ มาลบกับนะคะ อ่าที่เราชั่งนะคะก็คือหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมตั้งแล้วก็เอามาลบกับหนึ่งกิโลกรัมคำตอบก็จะได้เท่ากับ นะคะ ห้า ร้อยกรัมนะคะ หรือห้าขีดนะคะ ต่อไปการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนัก นักเรียนดูนะคะในภาพ ระหว่างดนัยกับนุ่นนะคะเรามาเปรียบเทียบดูนะคะ เปรียบเทียบดูดนัยหนักสี่สิบห้ากิโลกรัม นุ่นหนักสามสิบแปดกิโลกรัมเรามาเปรียบเทียบน้ำหนักจะเห็นได้ว่าดนัยมีน้ำหนักมากกว่านุ่นนะคะ หรือ นุ่นน้อยกว่า มีน้ำหนักน้อยกว่าดนัยนะคะต่อไปนะคะเราเปรียบเทียบองุ่น กับน้อยหนานะคะองุ่นหนักหกขีดน้อยหนาหนักแปดขีดนะคะเราไปเปรียบเทียบองุ่นมีน้ำหนักน้อยกว่าน้อยหนา น้อยหนามีน้ำหนัก มากกว่าองุ่นนะคะเราก็เปรียบเทียบกันแบบนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะเปรียบเทียบมันฝรั่ง กับข้าวสารนะคะ มันฝรั่งหนักหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดนะคะข้าวสารหนักหนึ่งกิโลกรัมสองขีดนะคะอ่า จะเห็นว่านะคะ ดังนั้นหนึ่งกิโลกรัมนะเห็นว่านะคะแปดมากกว่าสองใช่ไหมคะเพราะว่าหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดนะคะหรือสองน้อยกว่าแปดนะคะดังนั้นหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดนะคะมากกว่าหนึ่งกิโลกรัมสองขีดนะคะน้ำหนักของมันฝรั่ง จะมากกว่าน้ำหนักของข้าวสารนะคะหรือน้ำหนักของข้าวสารก็จะน้อยกว่าน้ำหนักของมันฝรั่งนะคะ ต่อไปนะคะข้าวสารหนักห้ากิโลกรัมข้าวโพดหนักสี่กิโลกรัมสองร้อยกรัมนะคะ อ่า นะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนักเรียนก็จำไว้นะคะข้าวสารห้ากิโลกรัมเท่ากับ อ่า สี่กิโลกรัม หนึ่งพัน กรัมเห็นไหมคะจะเห็นได้ว่านะคะข้าวโพดนะคะ เท่ากับสี่กิโลกรัมสองร้อยกรัมข้าวสารหนักกว่าข้าวโพด เราก็เอา หนึ่งพัน ลบสองร้อยนะคะเท่ากับแปดร้อยกรัมนะคะ อ่าต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของเราควรเปรียบเทียบหน่วยกิโลกรัมก่อนนะคะถ้าหน่วยกิโลกรัมเท่ากันเราก็ค่อยมาเปรียบเทียบหน่วยที่เป็นขีดหรือว่าเป็นกรัมนะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำ หน้านี้นะคะหน้าหนึ่งร้อยสิบสามจะมีภาพนะคะเต่าแมวกบ หมีกระต่ายนะคะ นักเรียนดูจากรูปที่กำหนดแล้วตอบคำถามนะคะนักเรียนไม่ต้องวาดภาพนะคะแค่นักเรียนเขียนโจทย์แล้วก็ตอบตอบเลยนะคะอย่างข้อนี้นะคะตุ๊กตาชนิดใดหนักมากที่สุดนักเรียนก็ดูว่าอันไหนหนักที่สุดนะคะคำตอบก็คือตุ๊กตา เต่าหนักมากที่สุดนะคะส่วนข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านักเรียนก็ทำเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ